โบรักสีดำตลอดโบรักสีดำตลอดล้างใจขึ้นฮอดคนในความ
โอ้ย เมื่อไหร่บอลจะกลับมาเปิดใหม่สักทีวะ เบื่อเว้ย
คุณเดช
อ้าวเสีย
ขอโทษทีที่ทำให้ช่องทางทำมาหากินของคุณต้องโดนปิดชั่วคราว
แล้วนี่ ผมต้องรออีกนานแค่ไหนครับเนี่ย
ไม่นานหรอก เจอคุณก็ดีละ ผมมีเรื่องอยากจะให้คุณทำหน่อย ถ้าคุณทำสำเร็จคุณอยากได้ค่าตอบแทนเท่าไหร่ผมไม่เกี่ยง
โอ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเสียก็สั่งมาได้เลยครับ
เยี่ยม ผมอยากจะเป็นเจ้าของวันวิจักรกรุ๊ป
มันจะไปได้ไงครับเสีย
เป็นไปได้สิถ้าเครือมันเป็นหนอน มันไม่ยากเกินความสามารถของคุณหรอกนะ อาจจะใช้เวลานานสักหน่อย แต่ถ้าทำสำเร็จ ไอ้สารมันตายทั้งเป็นนั่นนะ
งั้น เสียมีแผนอะไรก็ว่ามาเลยครับ
ผมนึกว่าเราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วซะอีก
ศาสตร์คะ มุกมีเรื่องอยากจะสารภาพกับคุณค่ะ ถ้ามุกไม่ได้พูด มุกก็คงเสียใจไปจนวันตาย
มีอะไรครับ
มุกเคยคิดที่จะหลอกคุณจริงๆค่ะ มุกยอมรับนะคะ ว่ามุกอยากได้เงินของคุณ ถ้ามุกได้ใช้นามสกุลวันวิจักร มุกก็คงสบายไปตลอดทั้งชีวิต มุกตั้งใจหลอก แล้วก็วางแผนให้คุณหลงรักมุกจริงๆค่ะ ไม่แปลกหรอกนะคะ ที่คุณสายกับคุณปราจะระแวงสงสัยในตัวมุก มุกเลวเอง ที่มุกคิดแบบนั้น แต่ตอนนี้ มุกไม่เหลือความรู้สึกนั้นเลยนะคะศาสตร์ มุกก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมมุกถึงรักคุณน่ะ ที่มุกจะเสียคุณไป มุกก็ยิ่งรักคุณมาก รัก อย่างที่ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะรักใครได้อีก
คุณมุก
มุกพยายามตัดใจจากคุณแล้วนะคะ แต่พอมุกรู้ว่า คุณกับเพลงพินไม่รักกัน มุกก็มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่า จะเป็นความหวังที่เลือนลางแล้วก็ตาม ที่มุกกล้าสารภาพกับคุณ เพราะคุณ คือคนที่มุกรักนะคะ ศาสตร์คะ ศาสตร์เชื่อมุกบ้างไหมคะว่ามุกพูดความจริงอะ เชื่อมุกไหมคะ เชื่อไหมคะศาสตร์เชื่อมุกไหมคะ ศาสตร์
โอ้โห มุกดารัตมาไม้นี้เนี่ยแกอ่อนไปขี้พึ่งลนไฟเลยนะฮะใจแข็งไม่ได้ตั้งนาน มาใจอ่อนอะไรตอนนี้วะไอ้หลานบ้าเอ้ย
โอ้ยนี่นะพวกเราได้โอกาสไปเที่ยวทะเลทั้งทีนะแอปเปิลอ่ะจะใส่บิกินี่เดินอวดผู้ชายทั้งหาดเลยล่ะ
มันมากมันมากนี่ เดี๋ยวเขาก็นึกว่าแกเนี่ย เป็นพยุงไกเติ้ลหรอกไอ้เปิ้ล
นี่ แค่นึกภาพนะก็สะ
สยิวละเซ่
สยองเฮ้ย
ฟาดงวงฟาดเงอ
แม่มดเหรอ
เอาแล้วพวกเรามานั่งกันก่อนมานั่งกันก่อนเด็กๆมา
ไม่น่าตะโกน
นี่เล่นไงเขาแรงๆแบบนั้นนะระวังนะเขาจะเอางวงฟาดเอานะ
โอ้ยแม่มดฟาด
อาจารย์รู้อาจารย์ก็ล้อเล่นอย่างนี้แต่ที่อาจารย์ชวนเนี่ยอาจารย์ชวนไปเพื่อร่วมกิจกรรมอาสาพัฒนาโรงเรียนชนบท ทาสีสานฝันปันน้ำใจ งานนี้เนี่ยเที่ยวก็เที่ยวได้นะจ๊ะแต่ต้องช่วยกันทำบุญโอเค
โอเค ดีเลยค่ะอาจารย์คะถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราก็จะโชว์โปงลางแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปช่วยทำบุญนะคะดีไหมคะ
ดี เยี่ยมมากเลยจ้า แต่ว่าเพลง
วี เป็นไรอ่ะ วีไม่หบเลยดีใจที่จะได้ทำบุญเหรอ
ก็ ทำบุญเนี่ยเป็นผลพลอยได้แต่ว่าวีดีใจอ่ะ ที่วีได้อยู่กับเพลง แล้วก็เพลงจะได้ห่างหายคุณศาสตร์สักที
เอ๊ะอาจารย์ว่าลมแถวนี้มันพัดเสียงดัง
แล้วถ้าผมขอไปด้วยคนจะมีใครขัดข้องหรือเปล่าครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณไม่ใช่คนของชมรม คุณไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
ผมขอทำบุญด้วยคนนะครับอาจารย์ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดรวมถึงคนงานทุกคนที่ช่วยซ่อมโรงเรียนทางวันวิจักรกรุ๊ปจะเป็นฝ่ายจัดการให้เอง ส่วนเรื่องที่พักก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมมีรีสอร์ทอยู่ที่นั่น เชิญทุกคนตามสบายนะครับ
คุณครับ เงินของคุณซื้อพวกเราไม่ได้หรอก ใช่ป่ะครับอาจารย์
ใช่ แต่เงินทำบุญเราก็ไม่ควรขัดนะ ยินดีต้อนรับครับคุณศาสตร์ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ คุณศาสตร์คะคุณไม่ใช่ผู้ปกครองเพลงสักหน่อยไม่ต้องตามไปคุมก็ได้
ฉันไม่ยอมให้นายวีหรือใครหน้าไหนจีบแฟนฉันทั้งนั้น
แต่เพลงไม่ใช่แฟนคุณ เพลงบอกหลายครั้งแล้วนะคะ ห้ามตู่
ก็แล้วทำไมไม่ยอมเป็นแฟนฉันสักทีล่ะ เล่นตัวอยู่ได้ ไม่เหนื่อยบ้างหรือไงฮะ อ๋อ ขอเตือนว่ารีสอร์ทฉันบรรยากาศโรแมนติกมาก ระวังหัวใจเธอไว้ให้ดี หลงรักฉันเมื่อไหร่ก็รีบบอก จะได้เป็นแฟนกันให้สิ้นเรื่องสิ้นราว
เดี๋ยว คุณเนี่ยทำอะไรไม่ปรึกษากันเลยนะคะ
ยิ่งคราวนี้นะ ไม่มีระดิษ มุกดารัตน์ หรือว่าเจ้าปราดตามไปกวนใจด้วย รับรอง กลับกรุงเทพเมื่อไหร่นะ เราเป็นแฟนกันชัวร์ แสงดาว ผมกับเพลงพินไม่อยู่ 2-3 วัน จัดการเรื่องที่พักที่ปราณบุรีให้ผมกับเพลงพินด้วย จำไว้ว่า นอกจากคุณแล้ว ต้องไม่มีใครรู้ว่าผมกับเพลงพินไปที่ไหน
สั่งให้บอกว่าตัวเองอะไปฮ่องกงแต่จริงๆแล้วตัวเองอะไปรีสอร์ทที่ปราณบุรีกับน้องเพลง
ถ้าชอบก็ออกมาซิ่งบ่ต้องแอบบ่ต้องแอบถ้าแซ่บก็ออกมา